คุณผู้ชมคะแม้ว่าเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ในจังหวัดตราดเกือบ100ไร่นี้นะคะกำลังเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายแต่ว่าประชาชนเองนะคะก็ยังคงคาใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะเราร่วมพูดคุยติดตามสถานการณ์กันกับทางด้านคุณดำรงศักดิ์นคราวงศ์นะคะผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราดสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องของการบุกรุกดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามีหลายๆพื้นที่โซนภาคตะวันออกเริ่มมีการตรวจพบมากยิ่งขึ้นวันนี้เราย้อนกันสักนิดนึงนะคะเนื้อที่100ไร่นะคะที่ทางโครงการชลประทานตราดได้มีการตรวจพบว่ามีการบุกรุกแท้ที่จริงแล้วทั้ง3จุดเนี่ยเป็นพื้นที่ของหน่วยงานไหนกันแน่คะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับพื้นที่3จุดเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ในเขตของพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยแร้งของกรมชลประทานเนี่ย2จุดนะครับ คือจุดที่2กับจุดที่ 3นะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนอีกจุดหนึ่งจุดที่1เนี่ยครับอยู่นอกขอบเขตที่ชลประทานได้มีการเวนคืนไว้ครับ
อืม
อันนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะเป็นพื้นที่ของหน่วยงานไหนหรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะซึ่งอยู่ในความดูแลของใครนะครับ อันนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการครับวันนี้ก็ให้คุณอธิพัฒน์ลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ยังไม่กลับเข้ามาที่โครงการก็เดี๋ยวรอรายงาน
อืม
อีกสัก
ค่ะ นับจากที่มีการร้องเรียนเรื่องของการแจ้งเบาะแสว่ามีการเข้าไปบุกรุกเพื่อที่จะปลูกทุเรียนหรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้น
หน่อยครับ
เราได้รับรายงานเข้ามานานหรือยังคะท่านผอ.คะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับเรื่องของการบุกรุกพื้นที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับมีมาอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่สมัย ที่เริ่มสร้างอ่างเก็บน้ำใหม่ๆแล้วนะครับซึ่งทางชลประทานตราดเองเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็มีการ ฟ้องร้องดำเนินคดีไป หลายครั้งนะครับ
ค่ะ
โดยเมื่อปี 49 เนี่ยดำเนินการไป 40 กว่าคดีนะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะไปขึ้นศาลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่นะครับแล้วก็มีการดำเนินคดีไปแล้วนะครับพื้นที่ตอนนั้นเนี่ย500 กว่าไร่นะครับได้ดำเนินการคดีแล้วก็ได้ดำเนินคดีแล้วก็ได้ให้ผู้บุกรุกได้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ แต่
แล้วก็ยังมีการตรวจพบอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการตามข้อกฎหมายตามระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับและในปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็มีการ ดำเนินคดีฟ้องร้องไปอีก5 รายนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นตอนที่เราไปพบเนี่ยเป็นการบุกรุกเข้ามาในเขตชลประทานโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตแต่ยังไม่ได้เป็นในเรื่องของการไปเพาะปลูกแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็ดำเนินการอยู่เป็นระยะระยะตลอดเวลาครับ
ค่ะเห็นว่าตอนนี้ทุเรียนที่บนพื้นที่น่าจะประมาณ3ปีได้แล้ว
เรียนอย่างนี้ครับพื้นที่ที่ว่าทุเรียนประมาณ3ปีเท่าที่ไปตรวจสอบเมื่อวานนะครับเป็นพื้นที่ที่จุดที่1นะครับซึ่งอยู่นอกเขตของเรานะครับอันนี้ต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่ายังคงเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาถือสิทธิ์ครอบครองอยู่ตั้งแต่เดิมหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อา
ก่อนที่จะมีการเวนคืนหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบส่วนในพื้นที่100
ค่ะ ค่ะ
กว่าไร่จุดที่2จุดที่3เนี่ยเป็นพื้นที่ที่บุกรุกใหม่ นะครับ ทุเรียนยังเพิ่งได้ลง นะครับซึ่งเกษตรกร ผู้ที่ทำสวนทุเรียนเนี่ยเขาใช้คำว่า ต้นทุเรียนเนี่ยยังไม่รู้จักดินเลย หมายความว่ามันยังไม่ได้ลงไป
อืม
อะไรติดกับดินนั่นนะครับยังก็ถ้าดูในรูปก็จะเห็นว่ายังเป็นต้นเล็กๆอยู่ที่เขาดำเนินการ
ค่ะ
เท่าที่สอบถามกับผู้ที่คุ้นเคยกับการเพาะปลูกนะครับทุเรียนนะครับเขาก็บอกว่าไม่น่าเกิน3 เดือน 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยครับต้นทุเรียนนะไม่น่าเกิน
อืม
2-3 เดือนแต่นี่ตอนที่เขาเอาไปลงเนี่ยเขาไปลงช่วงไหนเนี่ยเราไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ อืม ท่านผอ.คะเท่ากับว่าในส่วนของล็อตหลังเนี่ยพูดกันง่ายๆล็อตหลังเนี่ยผู้ที่เราตรวจสอบแล้วพบว่าเข้าไปบุกรุกพื้นที่เนี่ยเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่พบผู้บุกรุกเลยนะครับกำลังประสานกับทางทหารกับทางท้องถิ่นอยู่ว่าตามหาตัวคนที่เข้าไปดำเนินการอยู่ครับยังไม่พบตัวนะครับอันนี้เนี่ยวันนี้ก็ที่ว่าให้คุณอธิพัฒน์เข้าไปอีกก็เข้าไปหาเรื่องพวกนี้แหละครับ
อืมเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ชี้ชัดว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรหรือว่าจะเป็นกลุ่มนายทุน
ก็ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ยังฟันธงไม่ได้ครับแต่ก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดแล้วครับ
เพราะว่าพื้นที่แหล่งน้ำในโซนตรงนั้นนะคะมีการปลูกทุเรียนตรงโซนที่หนึ่งที่ท่านผอ.บอกอะค่ะว่ามีการปลูกทุเรียนราวๆอายุประมาณ3ปีแต่ว่าแน่นอนละอาจจะต้องมีการพ่นยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆที่มันใกล้แหล่งน้ำกระแสของชาวบ้านตอนนั้นแล้วเราจะต้องทำยังไงคะ
คือตอนนี้นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยแล้งเนี่ยมีปริมาณน้ำเก็บกักของอ่างเนี่ย36ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คือยาหรือสารเคมีที่ลงไปเนี่ย ถามว่าจะมีผลกระทบมากแค่ไหนเนี่ยอันนี้เราต้องไปทำการตรวจสอบดูก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามองจากปริมาณน้ำที่เราเก็บกักแล้วก็ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าไหลออกในอ่างเก็บน้ำเนี่ย ผมคิดว่าตัวสารเคมีเนี่ยก็อาจจะเจือจางลงไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขอตรวจสอบเรื่องคุณภาพน้ำก่อนแต่ที่เราตรวจสอบคุณภาพน้ำท้ายอ่างอยู่เป็นประจำนะครับเรามีการตรวจสอบคุณภาพน้ำท้ายอ่างอยู่วันนี้ปริมาณคุณภาพน้ำท้ายอ่างก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทำการเกษตรได้
ค่ะท่านผอ.คะวันนี้เราต้องยอมรับว่าพื้นที่สาธารณประโยชน์นะคะถูกเข้าไปดำเนินการโดยที่ผิดประเภทพูดง่ายๆไม่ได้ถูกต้องกับการออกมาใช้งานในส่วนนี้คณะกรรมาธิการด้านสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาเองท่านอาจจะมีการเรียกสอบหรือลงพื้นที่สอบเรื่องนี้ท่านสามารถชี้แจงยังไงได้บ้างคะ
ครับ ทางชลประทานยินดีให้ทางกรรมาธิการลงมาตรวจสอบได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่เหมือนกันถ้าท่านลงมาเราก็จะได้ชี้แจงแล้วก็จะได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นได้ร่วมชี้แจงด้วยครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ไม่มีปัญหาครับยินดีได้เลยครับ
ก็สามารถที่จะตรวจสอบย้อนได้เท่าที่ท่านบอกว่าเราเคยดำเนินการมาตลอดระยะเวลาแต่ก็ยังคงพบเข้าไปดำเนินการอยู่
ใช่ครับยังมีอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ อย่างที่เป็นข่าวแล้วครับในพื้นที่ทั่วประเทศก็ยังมีได้เห็นอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ากระบวนการเข้าสู่ข้อกฎหมายถูกการฟ้องร้องเรียบร้อยแล้วพื้นที่บริเวณนั้นนะคะจะฟื้นฟูหรือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปอะคะในไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนเดิมที่มีอยู่หรือแม้แต่สิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่สมควรที่จะอยู่อะค่ะ
คืออย่างนี้นะครับคือขั้นตอนการดำเนินการของชลประทานเนี่ยเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องไป ปักป้ายกันเขตนะครับว่าเป็นเขตห่วงห้ามเป็นเขตชลประทานห้ามบุกรุก
ค่ะ
นะครับอันนี้เรากำลังดำเนินการนะครับส่วนเมื่อเราพบผู้บุกรุกแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งให้เขาย้ายออกขนย้ายออกไป ภายมันจะมีกำหนดเวลาอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเขาไม่ดำเนินการเนี่ยเราถึงจะเข้าดำเนินการขั้นตอนทางด้านกฎหมายนะครับการไป ร้องทุกข์ดำเนินคดีนะครับก็คือไปแจ้งความที่กับเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รอแล้วก็ดำเนินการให้ระยะเวลาเขาในการดำเนินการนะครับถ้าเขายังไม่ทำอีกก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการของชั้นศาลกฎหมาย เหมือนที่เคยทำมานะครับ
อืมท่านคะ
ให้ท่านพิพากษาครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านช่วยฝากเน้นย้ำถึงพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มนายทุนต่างๆที่คิดจะเข้ามาหวังผลประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะเหล่านี้ค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่สมควรที่จะทำและตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการอย่างเด็ดขาดเรื่องของการลุกที่ค่ะ
ครับก็ต้องฝากเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าทางชลประทานเนี่ยไม่มีนโยบายหรือไม่มี อำนาจอะไรในการที่จะอนุญาตให้ บุคคลใดเข้าไปใช้ในพื้นที่ที่กันไว้สำหรับเป็นเขตชลประทานนะครับและไม่มีการนำไปซื้อขายโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อคนที่เข้ามา ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ สำหรับนายทุนที่เข้ามาเนี่ยก็ทางชลประทานเองก็จะดำเนินการตามข้อกฎหมายตามระเบียบที่ชลประทานรับผิดชอบอยู่อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะทำให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของการดำเนินการในพื้นที่จังหวัดตราดหวังว่าทุกอย่างจะสามารถแก้ไขแล้วก็ป้องกันได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราดเป็นอย่างมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ